จะมีอีกสามร่างนะครับคือแปด เก้า สิบนะครับที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูประบบภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เป็นการพยายามจะปิดช่องโหว่นะครับในการจัดเก็บภาษีที่ดินณปัจจุบันนะครับมีร่างพรบภาษีที่ดินรวมแปลง เบอร์เก้านะครับซึ่งเป็นการนำเสนอภาษีที่ดินที่มีการคำนวณแบบใหม่แบบรวมแปลงที่เราเชื่อว่าจะนำไปสู่การคำนวณที่มันเป็นธรรมมากขึ้นนะครับรวมไปถึงข้อที่สิบคือร่างพรบภาษีความมั่งคั่งนะครับ ร่างที่สิบเอ็ดครับเกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินนะครับก็เป็นพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อประชาชนร่างที่สิบสองนะครับเป็นร่างพรบคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งอันนี้เพื่อการความสับสนนะครับจริงพรรคก้าวไกลยื่นร่างแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยไปสองฉบับฉบับหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับการคำนวณค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็อีกหลายประการเนี่ยจะเป็นฉบับที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเงินดังนั้นก็จะรอเข้าคิวในลู่วิ่งข้างบนจากสไลด์ที่แล้วนะครับแต่ว่าร่างที่ปรากฏในสไลด์นี้เนี่ยเป็นพรบคุ้มครองแรงงานที่ถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินนะครับก็จะเกี่ยวข้องการขยายสิทธิลาคลอดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ เบอร์สิบสามนะครับก็เป็นร่างพรบบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้านะครับแล้วก็เบอร์สิบสี่เป็นร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และก็ชนเผ่าพื้นเมืองนะครับก็เข้าใจว่าทางภาคประชาชนก็มีการยื่นร่างในลักษณะดังกล่าวเช่นกันอันนี้ก็เป็นร่างที่พรรคก้าวไกลยื่นเข้าไปด้วยนะครับก็ทั้งหมดเป็นสิบสี่จากสามสิบเอ็ดร่างกฎหมายนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นถูกวินิจฉัยว่าเป็นร่างการเงินนะครับจะได้เข้าสภาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่านายกจะเซ็นรับรองหรือไม่นะครับ ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการที่เราขอให้นายกเซ็นรับรองเนี่ยหรือว่าการที่นายกจะตัดสินใจเซ็นรับรองเนี่ยไม่ได้หมายความว่านายกหรือรัฐบาลเห็นด้วยกับร่างกฎหมายนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนเพราะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไปเรียกร้องให้นายกรับรองนี่แสดงว่านายกจะต้องเห็นด้วยกับทุกร่างที่ก้าวไกลเสนอหรือเปล่าไม่ใช่นะครับการที่นายกรัฐมนตรีให้คำรับรองร่างกฎหมายเนี่ยไม่ได้หมายความว่านายกหรือรัฐบาลเห็นด้วยกับร่างกฎหมายแต่คือการที่นายกนั้นเปิดโอกาส ให้ร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยได้ถูกบรรจุเข้าไปในการประชุมสภานะครับให้ตัวแทนของทุกพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนถกเถียงอภิปรายเกี่ยวกับร่างกฎหมายดังกล่าวและก็ลงมติเพื่อหาข้อสรุปที่ทุกฝ่ายนั้นยอมรับได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับเพื่อฉายภาพตรงนั้นให้เห็นชัดขึ้นนะครับผมก็เลยไปรวบรวมสถิตินะครับ เกี่ยวกับการ ให้คำรับรองของนายกรัฐมนตรีต่อร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเงินที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่รวบรวมโดยหนึ่งศูนย์หนึ่ง ผับนะครับร่วมกับองค์กร วี วิส นะครับก็จะเห็นว่าสัดส่วนนะครับของร่างกฎหมายการเงินที่นายกก่อนหน้านี้ให้คำรับรองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าในหน้าจอมีการพิจารณานายกสี่คนเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถ้าเอานายกรัฐมนตรีล่าสุดก็คือพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการรับรอง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินให้เข้าสู่การประชุมของสภาพูดง่ายๆคือไม่ว่ากฎหมายจะเสนอมาจากฝ่ายไหนสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านหรือว่าร่างประชาชนเนี่ย พอถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินสมมติถูกตีความร้อยฉบับเนี่ยก็จะมีแปดสิบหกฉบับที่ นายพลเอกประยุทธ์ในวันที่เป็นนายกเนี่ยรับรองให้เข้าสู่การประชุมของสภานะครับหรือถ้าเราซูมเข้าไปนะครับในสถิติเกี่ยวกับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะเห็นว่า ถ้าเอาเฉพาะกฎหมายที่ถูกเสนอโดยฝ่ายค้านนะครับและถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีสถิติในการรับรองให้ร่างกฎหมายเข้าสภาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความจริงก็น้อยสุดในบรรดานายกก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าในบรรดาสมมติในบรรดา สี่สิบหก ฉบับนะครับที่ถูกเสนอโดยฝ่ายค้านในสภาชุดที่แล้วเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับร่างการเงินเนี่ย พลเอกประยุทธ์รับรองไป ยี่สิบเจ็ด ร่างนะครับแล้วก็ปัดตกไป สิบเก้า ร่างก็คิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะเห็นว่าถึงแม้รับรองให้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างเข้าสู่สภานะครับแต่ท้ายสุดแล้วสส ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนให้ให้ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการเงินฉบับใดเลยของฝ่ายค้านเนี่ยสามารถผ่านไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสถิติที่ผมคิดว่าสะท้อนให้เห็นชัดว่าการที่นายกให้คำรับรองให้ร่างการเงินเข้าสู่สภาเนี่ยไม่ได้เท่ากับว่าสสซีกรัฐบาลหรือว่านายกหรือว่ารัฐบาลเนี่ยจะเห็นด้วยกับร่างกฎหมายนั้นเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข้อเรียกร้องของเราไม่ใช่เป็นการบอกว่ารัฐบาลจะต้องเห็นด้วยกฎหมายของพรรคก้าวไกลนะครับแต่เป็นการขอให้ร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยได้รับโอกาสในการเข้าไปสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แต่แน่นอนครับเวลายื่นข้อเสนอแบบนี้ก็ต้องคิดแทนนะครับว่าแล้วนายกกับรัฐบาลอาจจะมีความกังวลอะไรนะครับที่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้อาจจะไม่พร้อมจะให้คำรับรองกับร่างกฎหมายต่างๆนะครับก็เลยคิดถึงสองเหตุผลนะครับที่อาจจะเป็นข้อกังวลที่นายกกับรัฐบาลอาจจะมีก็ได้นะครับอันนี้เป็นการพยายามจะเดาใจรัฐบาลแล้วก็อยากจะชี้ให้เห็นหรือว่าพยายามจะคลายข้อกังวลนะครับว่าหากกังวลด้วยสองเหตุผลนี้จริงเนี่ย จากการไปวิเคราะห์ร่างที่เรายื่นเข้าไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นข้อกังวลที่เราสามารถก้าวข้ามได้นะครับ แน่นอนครับข้อกังวลที่หนึ่งนะครับทางนายกหรือว่ารัฐบาลอาจจะกังวลว่ากฎหมายบางฉบับเนี่ยเมื่อเกี่ยวกับการเงินแล้วเนี่ยและสมมติผ่านความเห็นชอบของสภาไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไปผูกมัดเรื่องของภาระงบประมาณให้กับรัฐบาลนะครับอันนี้ผมก็อยากจะคลายข้อกังวลในภาพรวมก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยเวลาเราใช้คำว่าร่างกฎหมายการเงินเนี่ย การตีความนะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ว่าอะไรเป็นร่างการเงินเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างกว้างนะครับถ้าเราลองซูมเข้าไปดูนะครับในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ยจะเห็นชัดนะครับว่าร่างพรบที่เกี่ยวด้วยการเงินเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับและถ้าเราไปดูในหนึ่งร้อยสามสิบสี่วงเล็บสองนะครับจะเห็นชัดว่ากฎหมายใดๆก็ตามนะครับที่มีการโอนถ่าย งบประมาณจากหน่วยงานหนึ่งไปอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยจะถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีหลายฉบับนะครับที่อาจจะนำไปสู่การโอนถ่ายงบประมาณระหว่างหน่วยงานแต่ความจริงแล้วไม่ได้ไปเพิ่มภาระงบประมาณที่รัฐต้องแบกรับนะครับดังนั้นเนี่ยหากรัฐบาลมีความกังวลว่ากฎหมายการเงินจะไปเพิ่มภาระงบประมาณเนี่ยก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกร่างที่จะนำไปสู่การเพิ่มภาระงบประมาณเสมอไปนะครับเพียงแค่มีการโอนถ่ายงบประมาณระหว่างหน่วยงานกับหน่วยงานเนี่ยหรือบางกรณีเดี๋ยวเราจะเห็นในสไลด์ถัดไปเนี่ยเป็นการลดภาระงบประมาณด้วยซ้ำเนี่ยก็ถูกตีความเป็นร่างการเงินแล้วนะครับ ส่วนเหตุผลที่สองนะครับที่รัฐบาล หรือว่านายกอาจจะมีความกังวลก็คือว่าร่างกฎหมายที่เราเสนอไปเนี่ยมันไปขัดกับหลักการสำคัญของนโยบายรัฐบาลหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็พยายามศึกษาคำแถลงนโยบาย ของรัฐบาลชุดนี้นะครับซึ่งก็เป็นรัฐบาลผสมอย่างละเอียดนะครับก็ มีความมั่นใจนะครับว่าหลาย ฉบับที่เรายื่นเข้าไปเนี่ยก็ไม่น่าจะไปขัดอะไรกับทิศทางภาพรวมในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลนะครับแม้อาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างไปบ้างนะครับแต่ผมทิ้งท้ายประเด็นที่สำคัญที่สุดในสไลด์นี้นะครับคือประโยคล่างสุดนะครับนั่นก็คือว่าถึงแม้ร่างกฎหมายฉบับใดจะเป็นการเพิ่มภาระงบประมาณก็ตามถึงแม้ร่างกฎหมายฉบับใดอาจจะมีหลักการที่สวนทางกับนโยบายของรัฐบาลก็ตามเนี่ย แต่มันไม่ได้หมายความว่าพอรัฐบาลให้คำรับรองไปแล้วหรือนายกให้คำรับรองไปแล้วเนี่ยสสรัฐบาลจะหมดสิทธิ์ในการปัดตกหรือว่าปฏิเสธข้อเสนอต่างๆนะครับเพราะว่าถึงแม้จะเป็นร่างที่เพิ่มภาระงบประมาณถึงแม้จะเป็นร่างที่อาจจะสวนทางกับนโยบายรัฐบาลแต่เมื่อเข้าสู่การพิจารณาของสภาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าสสรัฐบาลหลังจากฟังฟังการอภิปรายฟังข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วตัดสินใจว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยในเมื่อเขาเป็นเสียงส่วนใหญ่ของสภาก็สามารถคว่ำหรือว่าปัดตกร่างดังกล่าวได้นะครับดังนั้นในภาพรวมเนี่ยก็ไม่อยากจะให้สองเหตุผลนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขหรือว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้นายกนั้นไม่สบายใจที่จะให้คำรับรองกับร่างดังกล่าวนะครับ หรือว่าถ้าไปอย่างละเอียดขึ้นนะครับทาง ผมและก็พรรคก็พยายามจะวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่าในบรรดาสิบสี่ร่างเนี่ยที่ปัจจุบันเป็นร่างการเงินที่รอลายเซ็นของนายกอยู่เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสองเงื่อนไขเมื่อสักครู่อย่างไรนะครับถ้าเราไปดูคอลัมน์ที่อาจจะมีตัวอักษรสามตัวลูกศรสามสีอยู่นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์จากพรรคก้าวไกลนะครับว่าร่างที่เราเสนอเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อภาระงบประมาณรัฐอย่างไรนะครับอย่างที่บอกคือมีหลายร่างนะครับที่ความจริงแล้วเนี่ยมันจะไปลดภาระงบประมาณรัฐด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะมีตัวอักษรสีเขียวเพียงแต่ว่าพอมันเป็นการเสนอการปรับเรื่องระบบภาษีหรือเป็นการเสนอที่นำไปสู่การโอนถ่ายงบประมาณระหว่างหน่วยงานรัฐเนี่ยมันเลยถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินนะครับอย่างเห็นภาพชัดเลยเนี่ย ร่างแปดถึงสิบนะครับแปด เก้า สิบการปฏิรูประบบภาษีในความจริงมันจะเพิ่มรายได้กับรัฐด้วยซ้ำนะครับไม่ได้ไปเพิ่มภาระงบประมาณให้กับรัฐนะครับหรือว่าแม้กระทั่งอย่างร่างข้อที่สามนะครับที่นำไปสู่การยุบกรมนเนี่ยไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ในหลักการนี้ถกเถียงกันได้นะครับแต่ว่าหากเกิดขึ้นจริงนะครับมันจะเป็นการลดภาระงบประมาณของรัฐไม่ได้เป็นการเพิ่มนะครับในขณะที่ในคอลัมน์เดียวกันนะครับก็จะมีหลายร่างนะครับที่มันไม่ได้เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าจะกระทบภาระงบประมาณรัฐหรือไม่นะครับหรือว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มหรือลดก็ได้นะครับอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับร่างพรบรับราชการทหารนะครับเหตุผลที่ถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินเนี่ยเพราะเรามีการเพิ่มหรือว่าใส่มาตราหนึ่งที่บอกให้มีการทบทวนเรื่องของค่าตอบแทนสวัสดิการของพลทหารที่สมัครใจเข้าไปเนี่ยให้มันสอดคล้องกับภาระงานและค่าครองชีพนะครับซึ่งแน่นอนมีความเป็นไปได้ว่าพอทบทวนแล้วอาจจะมีการเพิ่มค่าตอบแทนหรือว่าสวัสดิการรายคนนะครับแต่ว่าในเมื่อการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยจะนำไปสู่การลดจำนวนทหารที่กองทัพขอในแต่ละปีนะครับมันก็อาจจะถูกเกลี่ยนะครับโดยจำนวนทหาร ที่มีการว่าจ้างที่ลดลงมาในแต่ละปีดังนั้นมันก็สรุปยากนะครับว่าจะเป็นร่างที่เพิ่มหรือว่าลดภาระงบประมาณนะครับหรือว่าอย่าง